สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของอามือถือ แต่ถ้าใครอยากจะ ช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสอนที่เวล นะแนะนำไม่สอนดีกว่ากลัวกลัวกลัวโดนด่า <laughs> โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ทหารมาแปดคน แล้วก็ เราตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่จางเหรอ ดูอยู่จาง ไม่รู้ว่าอ่านผิดอ่านถูกนี่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ด้านซ้ายนี่ ด้านไอ้ด้านด้านขวาด้านขวา ใกล้ๆอ่าเขาเทียนจู้อ่ะ เห็นป่ะ เขาเทียนจู้รู้เจี้ยงอ่ะ แล้วเราต้องเก็บทหารด้วยนะ บอกเล็กๆน้อยๆเพราะว่า มันจะเดินไปวิ่งไปแล้วโดนตีตายไง คือถามว่าเราต้องดู ค่าตรงนี้ด้วยนะ อ่าลุมล้อม ก็คือลุมตี แล้วก็โจมตี แค่นี้เองที่ผมรู้รู้รู้นะ ส่วนอีกสองอันเหรอ เฝ้าดูก็แค่ดูอย่างเดียว คุ้มกันก็ยืนเฉยๆ มันไม่ต่างอะไร ไม่ต่างอะไรกับไอ้ ลุมล้อมเนี่ย แต่ลุมล้อมอะดีสุด เอาไปก็เลย ดูมัน มีบอสตัวหนึ่งนะ ก็จะวิ่งผ่านบอสไปเลย วิ่งไม่ใช่วิ่งผ่านนะ วิ่งหลบ โอ้ยแล้วแหลกอีก พอจะทำคลิปอะไรให้ดูดีๆก็ มาแหลก คือแหลกเนี่ยเพราะว่า ตัวผมใช้เน็ตน่ะ จนหมดแล้วด้วยอ่ะ มันก็ถึงแหลกไง จะวิ่งผ่านไหมเนี่ย วิ่งลงข้างล่าง เออ ยังกระตุกแล้วที่ ดีที่ อ่า ยังแบบกระตุกแล้วก็ เล่นได้อยู่ไง ยังวิ่งได้อยู่อะไรได้อยู่นะ ไม่ใช่กระตุกค้างมองอะไรไม่เห็นไง ตายแน่อย่างนั้น เดี๋ยววิ่ง ออกไปที่แมป แมป อ่า ที่แมปหน้า แล้วก็ค่อยเข้ามา เพื่อความชัวร์ นี่ มาเวลตรงนี้นะครับ ด้านขวาสุดเนี่ย เนี่ย เวลแถวเนี้ย นะ เนี่ย ปล่อยออกมาปุ๊บ เราเลือกลุมล้อม จะเลือกโจมตีก็ได้นะ แต่โจมตีผม ว่าไม่แนะนำ ถ้าเรามาใหม่ๆตอนนั้นผมมาตอนเลเวลห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ ห้าสิบห้าส่วนลูกน้องเนี่ยมาประมาณสัก ห้าสิบห้ามั้ง พอๆกับเราอ่ะ เออ เพราะกุนซือเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นกุนซือนะครับ คลิปกุนซือนะ คือ เราจะ เนี่ย ตรงเนี้ยตี ติ๊กติ๊กให้หมดเลยนะ ติ๊กสี่ตัว ติ๊กให้หมดเลย เอาสี่ตัวตรงเนี้ย ตรงเนี้ยดียังไง ตรงนี้มัน drop drop ของคือ นี่ drop เสื้อ หกสิบ คือผมอ่ะ ได้มาแล้ว แต่คือผมอ่ะไปเผลอกดขายไง พัดสองอัน เสื้ออันหนึ่งโห เซ็งเลย เนี่ย เราก็พัดเนี่ย drop จากอินทรีแดง นะ ส่วนอันอื่นไม่ค่อยสำคัญ เราจะเอาพัด มีเสื้อ แค่นั้นเอง แล้ววิธีเวลคือเลือกลุมล้อมแล้วก็ ตี โดยการตั้งค่า อย่างนี้ออโต้นะ ตั้ง นี่ ตั้งค่า skill เราเลือกมาอันสุดท้าย นี่ หรือว่าถ้าเรามี แค่ ระเบิดถังเนี่ย เราก็ใช้ได้นะ แต่ผมเลือกสายฟ้าเพราะว่าผมมีสายฟ้าไงทำทำ quest มาแล้ว แล้วก็ อันที่สองสนับสนุน เราจะเลือกเป็น นี่ เลือกอ่า เป็น เอ็ม พี นะแล้วก็ตั้งเวลาเนี่ยตั้งอ่าไม่ใช่เวลา ตั้งสิบเปอร์นะสิบเปอร์นะครับ แล้วก็พวกพวกนี้เหรอ คือพวกทหารขั้นต่ำอะไรเงี้ย จะเพิ่มแปดสิบก็ได้เจ็ดสิบก็ได้แล้วแต่ความถนัดเรา หรือว่าเวลเราหรือว่าตัวของ ตัวเราและของที่เอามา ก็เพิ่มไว้เราก็อ่า เอช พี เนี่ยเราก็เพิ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันมันต้องเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่า เรายังไม่มีอ่า วิชาที่ฮิวหมู่ไงมันนานมากกว่าจะได้นะ ผมก็เลยต้องอ่าเอาผู้หญิงมา ด้วยนะแล้วเผอิญว่ามัน มันเอามาสามตัวเยอะเกินไปผมจะเอาแค่สองตัวไง เออหรือว่าจะเอาเป็นทวนหมด หรือว่าเอาเป็น ม้าหก อ่าพล อ่านักร้อง สองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นได้สนุกขึ้น นะ เพราะว่าผมได้อ่าได้ของมามาแล้วอะไอ้พวกตามานเนี่ย ตามานคือไหน คือ skill นี้ก็ได้ยากอยู่นะตรง ตรงเขาเทียนจู้อะ เดี๋ยวดูนะนี่ นี่ตามานตามาน ตัวเนี้ย drop drop สองอันอ่า drop ไอ้นี่ ความแม่นยำ แล้วก็ค่าหลบหลีกมันมัน up มาสองอย่างเลยนะ ถ้าได้มาทีนะเพราะว่าเขาเทียนจู้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มีแค่แค่เขาเทียนจู้เท่านั้น นะ มีแต่เขาเทียนจู้ เนี่ยมีที่ลูกน้องหนึ่งผมยัง drop มาที่จากลูกน้องนะหัวหน้าไม่ drop เนี่ย หัวหน้านะ มีเหมือนกัน เห็นป่ะ นอกนั้นไม่ใช่นะ ก็นอกนั้นก็อย่างอื่น ก็ ก็ถามว่า ถ้าอย่างนั้นมีมันก็สำคัญน่ะ มันก็สำคัญหมดแหละ แต่เนี้ยผมต้องการไง เราก็ได้มาแล้ว ไว้ไปต่อที่ ด่านตรง ด่านตรงเนี่ย เราไม่ได้ลุยบอสนะ แต่เราจะไปเก็บท่าฮิวจากลูกน้อง เพราะเราคาดว่าหัวหน้ามันน่าจะเก่ง แต่ผมเดี๋ยวจะไปลองดูก่อน ยังบอกไม่ได้ว่ามันเก่งมากไหม เพราะว่าผมจะหาง่ายขึ้นก็เพราะอันนี้ไม่มี อันนี้มี คือมันจะมีลูกน้องของมันด้วยที่มีดรอปเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะ แล้วก็ที่ผมจะไปอ่ะเราพบว่าทหารพวกเนี้ย พวกอ่าที่ผ้าเหลืองเนี่ย มัน drop ยากมาก สามสิบ เวลสามสิบกว่าเนี่ยนะ ปาโอเค เนี่ย มี drop นะ มัน drop อะมัน drop นะ แต่มันเวลสามสิบมันมันมีสามสิบหมดเลย สูงสุดก็สามแปด เราก็เลยจะเปลี่ยนที่ไปเก็บตรงเนี้ย สี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ย สี่สิบห้าขึ้นอ่ะ สี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะผมออกไปคุยอย่างอื่นแป๊บนึงเนี่ย มันก็ยังตีมันก็อยู่ได้นะ เราก็ดูไว้ว่า เอ้ย มันอยู่ได้นะ แล้ว อ่า ตรงเนี้ยผมเคยตายทีนึงนะ เพราะว่าอะไร คือใครลากมอนมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่คือนานๆสักครั้งอ่ะ ที่จะวิ่งผ่านแล้ววิ่ง วิ่งหนีบอสมา เออ ถ้ามีวิ่งหนีบอสมานี่ซวยจริงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าบอสเวลหกสิบ แล้วลองคิดดู พวกทหารของเราอ่ะ มันมี อ่า เปลี่ยนเลเวลตอนสิบห้า สามสิบเอง คือเอาไปสู้กับเขาไม่ได้นะ โดนตีทีเดียวนี่จอดนะครับ ดังนั้นอย่าลองนะ ผมเคยลองมาแล้ว เออ เคยลองมาแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูครับ ลองได้ และต้องหาเงินมาซื้อค่าความภักดี ก็เรียนรู้ไว้อะ ไม่ใช่อะไรหรอก เรียนรู้หมายถึงว่าการตายทีนึงเนี่ย มันตายตรงนี้นะ มีอะไรเสียหายมั่งอะไรมั่ง คือเดี๋ยวมันก็เก่งครับ ถ้าผิดครั้ง ครั้งแรกเป็นครู ผิดครั้งต่อไป <laughs> โง่แล้ว พูดเล่น มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามี ตรงนี้ก็เก็บสี่ตัวนี้นะ ตีเรื่อยๆ เวลก็ขึ้นดี ตอนเวลเนี่ย หกสิบเนี่ย คือแบบขึ้นง่ายอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยได้มานะ เพราะว่าไปเก็บของมั่งนู่นนี่มั่งอะไรเนี่ย ถ้าผมเก็บเวลอย่างเดียวนะ จะบอกให้นะ ตัวพุ่งกระฉูดแล้ว เพราะว่าเกมนี้เรานอนอย่างเดียวแค่ตั้งยืน อ่า เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ผมอะหา หาที่ที่แบบเจาะดูนะ คือที่เราเวลตรงเนี้ย มันจะมีของที่ อ่า ตรงที่ไม่มีบอสอ่ะ มัน มัน มันเวลอยู่ เนี่ย ตรงไหนวะ เขาที่ อ่า เขา อ่า ฟง หลงฟง เนี่ย ตรงนี้ก็ดีนะ เห็นว่า ถ้าใครไม่อยากเจอ อ่า ลูกน้องค่ะ แต่ถามว่าลูกน้องอ่ะ มันหกสิบเก้านะครับ ถ้าเข้ามาให้ดีก็ต้องเวลหกสิบไปแล้วห่างกัน คือเวลหนึ่งเนี่ย เวลหนึ่งถึง อ่า ถึงสิบเนี่ย ห่างกันได้สิบเวลก็คือ เราเลเวลห้าสิบ เลเวลสี่ห้าเราตีได้ อ่า สี่สิบตีได้ สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบไปถึงหกสิบ เราอยู่ระหว่างกลางนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยมัน มันยากนะ เนี่ยเราก็ดูบางทีนะ ถ้าตัวเราเก่งแล้วอะไรแล้ว ก็มาดูเอา ผมก็ยังแบบไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะ เออ หรือว่าบางคนมีกิวนะ มีกิว มี มีกิวแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาแล้ว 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 ก็คือ อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็มานั่งดูตอนที่มันตีมอนเลเวล เราก็ค่อยๆหาอะไรไปนะ เดี๋ยวเลเวลเจ็ดสิบนะ คือเจ็ดสิบเนี่ย มันยากอะ ก็โหดอยู่เวลร้อยหนึ่งเนี่ย เนี่ยเราก็ต้องค่อยดูนะ ค่อยมาดู อ่า เขาปู่ช้างอะไรของเขาก็ไม่รู้ เอาลงฝึกเนี่ย อ่า ไม่ใช่ลงฝึกสนามฝึก ถ้ามีกิลก็เข้าได้ ไม่มีกิลก็ อ่า บ๊ายบาย ผมก็เวลอยู่ตรงเนี้ย แถวเนี้ย ผมจะเวลอยู่ในแมปซะส่วนใหญ่นะ เจอบอสเจออะไรด้วย ผมเลยรู้ว่าเราควรจะหลบตรงไหนหรือที่ไหนควรจะเวล นี่ ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้ ไม่ลืมอะไรนะ เออ น่าจะ น่าจะ เนี่ย อย่างเงี้ยเราก็ดู เนี่ย อัพเวล เราก็ควรดูด้วยว่า เอ้ย เหลืออีกกี่นาทีแล้ว เราก็มาบัฟให้เขา แต่ถ้าใครไม่ ไม่ดูอะไรเลย อยากจะนอนอย่างเดียวอ่ะ ได้ครับ เราไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมาย ถามว่าเก่งอะไรมากมายในที่นี้หมายถึงอะไรตอนเนี้ย เราเวลยังไม่ถึงขั้นนะ เราก็อย่าคิดอะไรมาก รอให้มันเก่งก่อนจริงๆอ่ะ นะ ผมคิดว่ามันต้องเก่ง เพราะว่าผมหรือเรานะ อ่ะ จะอัพนี่ ต้องใส่ของที่เลเวลสิบสาม ใส่ของนี่พวกเนี้ย ตีบวกเนี่ย เลเวลสิบสาม สิบกว่าขึ้นไปก็ได้อ่ะ มันหายากนะ แล้วก็ status ถ้ามาบวกใช่ไหม ก็คือผมจะบวก int R W I T เนี่ย บวกอย่างแรกแล้วก็ sprint นะ แล้วก็ที่จริงอ่ะอยากจะบวกแค่สองอย่าง เพราะเราเก็บ ค่าอะไรไว้ของเราเนี่ย ถ้าเรา อัพมาเยอะ เลือดเราก็ ไม่ใช่เลือดเรา เอ็ม พี เราก็เยอะ แล้วถามว่าผมว่าคิดว่าถ้าเรา เอ็ม พี เยอะมันก็หมดช้า แล้วถึงเลือดเราน้อย แต่เราฮิวได้เรื่อยๆนะ มันก็ดีคนละอย่าง มันต้องคิดนะ เออว่าจะเอายังไง ผมก็ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ดูอีกทีแล้วกันนี่ auto ตรงนี้นะ เห็นไหม ผมอัพเท่าไหร่ ใช้ใช้ศัตรูมากสุด ห้าตัวถึงใช้ทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ เอ็ม พี นะ บวกสิบ แล้วแบบนี้มีขายไหม ไม่มีขายครับ แต่หา drop ได้ จากเมืองนี้ จิงโจว แล้วมาด้านซ้าย มันจะมีปีศาจกับมารน้ำ นี่ สองตัวนี้ มันจะ drop โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ